วันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ปฏิบัติภารกิจที่จังหวัดตรัง โดยการจัดงานสัมมนาเรื่อง การเตรียมความพร้อมของประเทศไทย เข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ด้วยปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อรับฟังความคิดเห็นของประชาชนภาคใต้ว่า มีความคิดเห็นอย่างไร เมื่อไทยจะเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน หรือ เอ อี ซี จากนั้นจึงจะนำผลสรุปการสัมมนาที่ได้ไปวิเคราะห์ สังเคราะห์ เป็นความเห็นและข้อเสนอแนะ ยื่นเสนอต่อคณะรัฐมนตรีต่อไป
ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ เอ อี ซี เป็นการร่วมมือระหว่างประชาคมอาเซียนทั้งหมดจะมีผลกระทบเศรษฐกิจและสังคมในด้านเศรษฐกิจนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงเนื่องจากภาษีจะเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เป็นการรวมตัวของฐานการผลิตด้วยกันฉะนั้นผู้ประกอบการรายใหญ่และรายย่อยต้องเตรียมความพร้อมเพื่อสร้างสินค้าตัวเองให้เข้ามาตรฐานเพื่อจะได้จำหน่ายสินค้านั้นไปทั่วทุกภูมิภาคของประชาคมอาเซียนและทั่วโลกส่วนในด้านสังคมนั้นนวัตกรรมใหม่ๆของต่างชาติก็จะเข้ามาในประเทศไทยเราควรจะต้องศึกษาภาษาของต่างประเทศในประเทศต่างๆที่เราเกี่ยวข้องเพื่อเป็นการสื่อความเข้าใจซึ่งกันและกันทำให้ประเทศสมาประชาคมอาเซียน ไปสู่ความสำเร็จและประเทศไทยก็จะเจริญรุ่งเรืองตามไปด้วย
นอกจากนั้นสภาที่ปรึกษายังมีงานสัมมนาเรื่องสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ พบสื่อมวลชนภาคใต้ เพื่อเป็นการเปิดช่องทาง การเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารของสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ให้ประชาชนได้รับทราบ และเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด สภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ จึงจัดงานสัมมนาเรื่อง นวัตกรรมทางนโยบาย ในการแก้ไขปัญหายาเสพติดของประเทศไทยด้วย เนื่องจากปัญหายาเสพติดยังคงเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศ ที่สภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติไม่เคยมองข้ามซึ่งในครั้งนี้การปฏิบัติภารกิจที่จังหวัดตรังก็ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องภาคใต้เป็นอย่างดี สภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ จึงขอขอบคุณพี่น้องภาคใต้เป็นอย่างยิ่ง
ผมขอขอบคุณสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ใช้เวทีจังหวัดตรังเป็นที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้จัดวงเสวนา มีทั้งการเสวนาสื่อมวลชนภาคใต้ รวมทั้งเรื่องเกี่ยวกับการให้ความรู้ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน จะทำให้ทุกฝ่ายได้รับประโยชน์โดยทั่วหน้า
การสัมมนาของสภาที่ปรึกษาในเรื่องของการเตรียมความพร้อมของประเทศไทยเข้าสู่ประชาคมอาเซียนด้วยปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เราทำในสี่ภูมิภาค โดยเริ่มที่ภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ และภาคใต้ที่จังหวัดตรัง และคราวต่อไปนะคะในกลางเดือนมิถุนายนจะเป็นที่จังหวัดขอนแก่นและจังหวัดชลบุรีค่ะสำหรับท่านประชาชนที่ไม่สามารถเข้าร่วมสัมมนากับสภาที่ปรึกษาได้ ขอเรียนเชิญให้ท่านเขียนและส่งข้อเสนอแนะของท่านมายังสำนักงานสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ซึ่งอยู่ที่ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติถนนแจ้งวัฒนะค่ะ